คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินกอมาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาแล้วเด้อครับผมตามคำเรียกร้องของพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อยากให้น้องดุกดิกคาบเลขคือเก่าครับผมเอาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้านี่ครับผมตอนนี้ดุกดิกกับอาแม่น้ำเชียร์ก็นั่งถ่าแล้วเด้อครับผมครับก่อนอื่นก็สวัสดีเด้อน้ำเชียร์กับดุกดิกครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ เป็นได้น้ำเชียร์งวดนี้ คิดว่าน้องดุกดิกนี่คือบ่บาดนี้ หรือว่าหรือว่ายังยังสิสนใจเลขตัวเก่าอยู่เด้อเนาะ
ค่ะ เอ้า เอ้า
เลขตัวเก่าดุกดิกขาบงวดวังเมื่อกี้นี่ครับผมบ่ทันได้ออกครับผมศูนย์ศูนย์ห้าครับพี่น้อง
คือจั่งอันงวดที่ออกเพิ่นจับให้หกแปดน่ะเนาะ
ครับ หกแปดสองตัดเลนมีหกแปดหกสอง
โอ้ย
งวดที่ขาบบ่ออก มาออกงวดต่อมาครับผมหกแปด
อืม เดี๋ยวเด้อน้ำเชียอยากเว้าให้พี่น้องฟัง ดุกดิกจับเลขมานี่ เข้าบนหมดเลยเนาะ
เข้าเลขบนตรงมาหนึ่งตัว
หนึ่งกับสองตัวดิ
ครับ
อันแต่ว่ามันหั้งไปอยู่หลักร้อยกับหลักสิบ
แมน
บัดแต่ว่าที่เขาจ้าๆก็มีสามห้าเจ็ดงวดนั่นเนาะ
ครับอันนั้นลงรางครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ อันน้ำเชียก็อยากให้พี่น้องเพิ่นตามตัวเก่าของดุกดิกพร้อมศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์ห้าแบบว่าบ่ได้กลับพุ่นนี่คือจั่งหกแปดน่ะเนาะ
แมนครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าถิ่มตัวเก่าของดุกดิกศูนย์ห้าค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ อ่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เพิ่นมักสายเหนื่อยบน เลขวิ่งบนค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียจดไว้ ดุ
<laughs> หยังน่ะดุกดิก
อันดุกดิกนี่ สิติดบนนำตลอด เหมือนกับว่า อ่าเสี่ยงทายมาได้ว่า อัน ดุกดิกจับนี่
จะ
ต้องมีติดมาตัวหนึ่งคือบนวิ่งบนตัวหนึ่ง
หมายหมายถึงไอ้นี่ที่จะจับนี่ได้อครับพี่น้อง
โอ้ ค่ะ
ครับนี่ที่จะจับในวันนี้
ค่ะ ทางหลังก็ย้อนเบิ่งเลยว่ามันต้องติดบนที่เฒ่าตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งได้อครับผม
ค่ะ
เอาได้เวลา
อัน เดี๋ยวนะคือ
อ๋อ
ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยอยากบอกที่ว่ามันบอกก็บอกว่าถึงเนาะอยากเว้าว่า อันเหมือนกับดุกดิกมา อัน อิหยังก็เฒ่าที่ว่า เป็นการันตีที่ว่าบนมันต้องมาตัวนี้ตัวหนึ่งจั่งซี้นะ
ครับ เป็นการันตีได้เลยว่าชื่อว่าดุกดิกจับได้สามตัวเนาะปกติจะให้จับสามตัว
<laughs> อืม
เลขแน่นอนต้องติดบนมากครับผม ตามที่ทดลองสังเกตสถิติเบิ่งแล้วครับผม
ค่ะ
น้ำเชี่ยก็เลยอยากให้พี่น้องสายมักเมยก็ลองเอาไปจัดเบิ่งครับผม
ค่ะ
สำหรับงวดนี้ก็ลองเบิ่งได้ครับผมว่าสิเป็นตัวใดครับ ไปรับชมรับฟังนำกันครับผม
แต่ว่างวดนี้นี่บักหลาต้องจับให้มันได้สามตัวบ่สามตัวก็สองตัวบนล่างให้ได้เด้อบักหลาเด้อเห็นบ่ป้าแก้วป้าแก้วอยู่ไต้หวันป้าแก้วถ่าอยู่เดะ
ครับ
ป้าแก้วอืมอยากให้บักหลาจับถูกป้าแก้วว่าดุกดิกให้ถูกเด้อให้ป้าได้นั่น
ครับ
ให้ป้าได้นำแหน่
ขอบคุณป้าแก้วเด้อครับผม
เห็นบ่ ป้าแก้วซื้อแต่หัวอาหารกับขนมให้บักหลาเห็นบ่น่ะสิได้อยู่เลียปากรวบๆแล้ว
เอา
นั่น
ได้ได้ลูกเด้อ
นั่น
ครับพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม
นั่น
เอาน้องพร้อมแล้วนะครับบานนี้ พร้อมแล้วสีหายแล้วครับผมไปรับชมกันครับผม ครับพี่น้องครับ นี่เด้อครับผมตัวเลขอยู่ในมือของแอดเก่ามาเชียร์นะครับผมเดี๋ยวจะให้น้องจับเด้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่งครับผมสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี่ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะตัวแรกสิเป็นตัวใดครับผม
ป๊าดหน้ามูรูอยู่
พร้อมเด้อลูกเด้อเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะพ่อพ่อวางไปบักหลาไปจับเอาเลยลูกเด้อเด็กตัวแรกเด้อลูกเด้อเอาตัวแรกเลยครับเอาเลยเอาเลยตัวแรกไปแล
<laughs> ใส่เอามาให้แม่เบิ่งก่อน
้ว ตัวแรกไปแล้ว
ใส่ให้อีแม่เบิ่งก่อนไปตอนนี้ทำเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นะ เห็นไหมสูบบุหรี่แล้วเหรอ
เอา
เห็นไหมลูกนั่นไง
มั่วเนาะกล่องนะ
ครับ ไฟบนพ่ออ้าวพ่อขอเด้อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเห็นได้ลูกมะมาตัวแรกนะครับพี่น้องอ๋อครับผมเปิดให้เห็นกันชัดๆเลยครับผมห้ามาแล้วครับ
ยับไปพู
ห้ามาแล้วครับผม
โอ้ยถูกใจแม่คักเลยหา
ตัวแรก ตัวแรกหาเด้อครับพี่น้อง
เอาใส่กล่องให้แหน่
นี่ครับ
เออนั่นละ
ตัวแรก
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นสิบ่เห็น
ห้าครับลูกดิกครับเลยหาเอาหมวนขึ้นเด้อครับพี่น้อง
<laughs> มาบักลามาแล้ว ออกมาลูกออกมา
ตัวที่สองลูกคนเก่งอ่าอ่าตัวที่สองโอเคกระคัดขึ้นตามระเบียบ
ผมยาวเร็วๆเพิ่นกินกล้วยเนาะค่ะท่านผู้ชม หมอให้กินกล้วยน้ำว้ามื้อละสองหน่วย
เอา เนื้อทางมันเด้อครับพี่น้องตัวแรกหาแล้ว ตัวที่สองน้องดุ๊กดิ๊กจะได้ตัวใดเด้อครับ
โอ้หน้ามือยือค่ะแกชึบมาเร็วๆพวกเราเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ครับเร็วๆครับครับ ครับครับไปครับ ครับเร็วๆครับเอาตัวไหนเอาตัวเดียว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 เร็วๆครับเร็วๆเอาตัวเดียว
ขับมาขับมา เอาตัวเดียวเอาตัวเดียวเร็วๆ เอาคือสิเห็นเล่นหลายแท้บัดนี้ ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เอาไปไป
เอา
ยังไง
จักแล้วบัดนี้ไปนี่
สองตัว
เอาสองตัว
เอาตัวที่คาบนำเอาตัวไหนลูก ลูกเด็กเอาตัวไหนเอามาให้พ่อ
ขับมาสองใบอีกแล้ว
เอามา เอา นี่ครับใบแรกพอใบที่สองที่เป็นคาบ
อันอันนั้นใบนั้นก็ไปขาบเจ้ารอไว้อีกด้วยบัดนี้เก้า
เก้าครับผม ห้าเก้า
เอาตัวนั้นมาดูบันเถามึงดูข่าวอยู่
เก้าเห็นแล้วปะ
เก้าเห็นแล้ว
ครับอีกตัวหนึ่งเด้อครับผมพ่อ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 ขอหน่อย
ศูนย์อีกแล้ว
ศูนย์ครับผม
อุ๊ยห้าศูนย์ตัวเก่า
ตัวเก้าหาเก้าศูนย์ศูนย์หาเก้า เก้าศูนย์หายังเอาเพิ่งกันไปครับผม
อาจารย์สุริยันฟาร์มยังว่าบ่อนบ่อันตะเก่าศูนย์ <laughs>
ห้าเก้าศูนย์นะครับผมตัดเลนกันยังไงเนาะห้าศูนย์
เฮ้ย พ่อร้องบอกให้ซื้อ ตัว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มาลูกมาโอเค มาแบบนี้
บ่แน่ดิบ่แน่ดิ คนไปตะเกียดสองเกียดหนึ่งเกียด เอา
เลขสองตัวนี้คาบพร้อมกันได้ครับพี่น้อง เก้าเก้ากับศูนย์นี่สิเอาตัวใดขึ้นก้อนก็ได้
เนาะ หาอีหลีเถา
นี่ตัวนี้ สามตัวนี่จับวิ่งได้เลยเดี๋ยว
วิ่งหาพุ่นแล้ว
ครับพี่น้องครับ น้องดุ๊กดิ๊กกับคาบเลยเด้อครับผม ได้เลขมาสามตัวคือเก่าครับผม ตัวเลข ตัวแรกก็คือหาครับพี่น้อง ครับแต่ว่าเลขเก้ากับเลขศูนย์นี่น้องคาบในปากพร้อมกันเด้อครับผมแต่ว่าแอดมินก็มาเชียร์ ขี่ออกมาตัวแรกก็คือเก้าครับผม ตัวที่สองคือศูนย์อันนี้ สองตัวนี้คาบในปากพร้อมกันครับผม แต่ว่าเปิดตัวนี้ก่อนนะ ก็ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเลขห้าเก้าศูนย์
เอาเถอะ ปีที่แล้ววันที่สิบเจ็ดเลขออกเก้าหาหาเก้าเหรอ
แมน
เลขบนเด้
ออกเก้าหาเลขล่างออกหนึ่งหา
หนึ่งหาจุดประกายปูเขาใหญ่
แมน
<laughs> บ่ได้หนึ่งสี่
ครับ
โอ้
แต่ว่าเลขนี่นี่ถ้าถาม แอดก็คือก็ยังติดตามเลขตัวเก่าของน้องครับผมคือศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ครับผม
ค่ะ เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเริ่มสิดักเลขดุกดิกแล้ว
ครับ ออกย้อนหลัง
มันมา มันออกย้อนหลัง
ครับ
ยังมาจับให้ห้าศูนย์อีกอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าว่าหันเพิ่นให้ศูนย์ห้าเด้
อ่าศูนย์ห้า
ค่ะ
เที่ยวนี้หามาก่อนครับผมเก้ากับศูนย์มาพร้อมกันจะเอาตัวใดจับใส่หาก็ได้ครับพี่น้องถ้าจะเล่นสองตัว
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าพี่น้องจะเล่นสามตัวเลยก็ได้แต่ว่าตัดเล่นครับผม
ตัดจั่งใดลอตเตอรี่มันบ่ตัด
เอามึงนะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภกับน้องดุกดิกครับผม ห้าเก้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้าครับผม
บักหลาหันหน้ามากันน่ะ
เอาลูกเป็นสักขีพยานลูกบาทนี่
<laughs> หันหน้ามาให้แม่เบิ่งกันน่ะ
เป็นสักขีพยาน
หันหน้ามากันน่ะว่าตัวนี้อีหลีบ่ นี่บ่ นี่บ่ลูก นี่บ่
เอาละ ดิก เอาลูกเอา เขาแน่นอนนะลูกเนาะ เฝ้าแน่ลูกนะนางเฝ้าคือเก่าลูกนางเฝ้าคือเก่า
เขาบ่หันหน้ามาแม่สิไปเที่ยวให้จากเลย หันหน้ามาเลย
นางเฝ้าคือเก่าลูกนะ
อืม จับให้เขาเด้อ แม่ เอฟ ซี เพิ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นท่าบักหลางวดนี้พาเพิ่นถูกเด้อห้าศูนย์เด้อบักหลาเด้อศูนย์ห้า ข้างบน
ห้าเก้าศูนย์เก้า ตัดเด่นได้หมดครับพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เป็นแนวทาง ขำๆเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ขำแล้วล่ะแต่ว่ามัน <laughs> ค่ะ
มาอีหลี
อ่าสำหรับพี่น้องที่เพิ่นบ่มัก ก็หมาเนาะ ผ่านไปก่อนเด้อค่ะคลิปนี้ค่ะ พักหลังมีคนคอมเมนต์คอมเมนต์แล้วเดะเฒ่า
ครับก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทั้งมีคนชอบคนบ่ชอบครับผม
อืม
ส่วนมากเพิ่นก็บอกว่าให้น้องดุกดิกจับให้แหน่ครับผมข้ามให้เบิ่งแหน่เป็นแนวทางเบิ่งก็หลายอยู่เด้อครับผม ส่วนที่บ่ชอบก็ขอเลื่อนผ่านเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ ปากปลายจมูกมาหาหาแล้วเด้อ
<laughs> ชี้มาที่ห้าแล้วครับผม
โอ๊ย
แสดงว่าบักหลาอยากให้เด่นหาเล่นบ่ลูก
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่มักก็ผ่านเนาะ
ครับ
ค่ะ มันจั่งใดล่ะ ส่ำลูกนำเชียพู้นล่ะค่ะท่านผู้ชม นอนกินอยู่นำกัน ไปเอาเลขไปเฮ็ดเลขก็ไปนำกันต้องขอโทษพี่น้องที่เพิ่นบ่มักเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่กี้ก็เพิ่นก็คอมเมนต์อยู่ตอนผ่านมาก็บ่เห็นเพิ่นคอมเมนต์บัดนี้พักหลังมาเห็นมาคอมเมนต์อีกค่ะท่านผู้ชมนำเชียก็เลยหยิบยืมมาเว้าสู่ฟังค่ะ
เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง เป็นแนวทางเบิ่ง
<laughs>
น้องดุกดิกงวดวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด มกราคม หกห้า คาบให้ ตัวแรก ห้า ครับผม
ค่ะ
ตัวที่สองนี่พร้อมกันเลยครับผมเก้ากับศูนย์มาพร้อมกันกับพี่น้องกันล่องจับมาใส่หากันได้เด้อครับผมว่าจะเอาหาศูนย์หรือว่าหาเก้าครับผมหรือว่าสิเก้าศูนย์ ครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนถูกหวยและเงินไปกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมลองเอาแนวทางของน้องดุกดิกขาบกลับไปพิจารณาเบิ่งครับผมหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับผมหาศูนย์หาเก้าเก้าศูนย์หาเก้าศูนย์หาศูนย์เก้าก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับน้องดุกดิกครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้เด้อครับผมโดยคาถาเงินบ่ขาดมือครับผม
สวัสดีเด้อสวัสดีก่อน
เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่น้องสุขุสุขคน ถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้านี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับดุกดิก
สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อน เอ้า
สวัสดีครับ